อยู่บำรุง
พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้น ไทยเพื่อไทยรักเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนไม่ผัน
พี่น้องนั่งนะครับ เมื่อสักครู่ โฆษกเนี่ย ทางพรรคพลังประชารัฐ เขาบอกแล้วว่า คุณสมชายมาปลุกระดม แล้วเขาก็บอกต่อเดี๋ยวเฉลิมพูดไม่ปลุกระดมผมมายุยงพี่น้อง นี่ป้ายเสียเป้าไม่ต้องขึ้น ระวังลูกกระสุนปืน ไม่เอาเก็บไว้หนูมันชนะอยู่แล้วแม่นบ่ หนูเก็บไว้ เอาวางไว้ ไม่ต้องเอาขึ้น เดี๋ยวแสบตานายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ พรรคเขาตั้งผม เป็นประธานหาเสียงทั่วประเทศ แล้วก็มีหน้าที่ ต้องปราศัยคนสุดท้าย เริ่มแรก ยังไม่ได้สมัคร ก็มีไอ้สามกุมารทอง คือไอ้สุชาติตันเจริญ สุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็มีพิรมพลพิเศษ ออกมาว่าจะตั้งพรรคการเมือง และไอ้คนอยู่เบื้องหลังจริงๆ ฟังแล้วบันทึกไว้ เขาดูไรคือนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ไอ้กวง
ไอ้นี่ไม่มีบารมีทักษิณไม่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรี
ไอ้กวง
อุดร ยกทีม หนองคายยกทีม บึงกาฬยกทีม สกล ยกทีม นครพนมยกทีม ผมไปปราศัยสกลนครเขาไม่มีที่ให้ปราศัยผมบอกผู้สมัครขึ้นเขาภูพานไป คนตามไปฟังหมื่นกว่าคน ขออย่างเดียววันนี้4 คนในเมืองชล ยก ทีม แบบคนอีสานมานะครับ ผลสำรวจ มติชนโพล เพื่อไทยได้200หรือ200ปริมปริม ได้แล้วครับ ปัญหาก็จะมี ได้แล้วทำไมผมต้องบอกกับพี่น้อง ผมลงบัญชีรายชื่อ ได้เบอร์6หมายเลข6ถ้าพี่น้องเลือกไม่ถล่มทลาย ผมไม่ได้เป็นผู้แทนนะ เข้าไม่ได้ แล้วผมไม่อยู่ในสภาพี่น้องจะเหงาไหม เอาเหงาปรบมือดังๆสักทีนี้ วิธีการแก้เหงา ต้องเลือกพลังประชารัฐให้มากที่สุด พี่น้องอย่าไปกลัวพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลมันเป็นก็เสียงข้างน้อยมันอยู่ไม่ได้ ยุยงได้ผลหรือยัง เขาไม่รู้เรื่องแล้ว ก็หวังว่าจะยกจังหวัด ชลบุรี ผมก็หวังไม่หวังผมจะมาเลย สี่เขตเลือกตั้ง อย่าฟังใคร พรรคเพื่อไทยเท่านั้น หลังจากไอ้สามกุมารออกมาอาละวาดแล้ว ไอ้ปุ้มปุ้ย ไอ้ปุ้มปุ้ยก็คือสนธิรัตน์ รัฐมนตรีพาณิชย์ กับอุตมะหัวหน้าพรรค ไอ้ปุ้มปุ้ยสองคนออกมาอาละวาด แล้วมันก็ด่าโอ้ยเฉลิม ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรผมถามว่ามึงไปอยู่ไหนมา อาจารย์เขาคึกฤทธิ์เขียนให้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมดาวสภา ท่านเคยดูไหม กลับไปอยู่โคราชเพราะท่านบอกท่านอยู่โคราช แล้วส่งพวกผม ไปยึดทำเนียบ อีกสักรอบก็ยังดีนะ ถ้าพี่น้องเห็นด้วยช่วยปรบมือดังๆสักทีนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ป่วยอะไรแต่ไปเจาะศีรษะมันทำให้ต้นขาอ่อน ขึ้นลงบันได ลำบาก ก้มรับดอกไม้ก็ลำบาก เดี๋ยวล้มแล้วตกเวที รักษาชีวิต ว่าที่ รัฐมนตรีไว้สักคน ผมรักพี่น้อง เคารพ ผมมาจากดิน ลำบากยากเข็น อุตสาหะวิริยะ บางครั้ง ผมนั่งคนเดียว ผมถามตัวเอง แม่เราขายกล้วยทอด พ่อเป็นจ่าตำรวจแล้วก็ได้เป็นนายตำรวจ ผมเห็นพ่อผมเป็น จ่าตำรวจ ก็จะได้เป็น ผู้แทนราษฎรของชาวจังหวัดชลบุรี ผมไปแล้ว ผมไม่ไปรับ ไปแล้ว ผมจะกลับมาอีก แล้วอย่าลืมพาผม มาพูดปราศัยตรงนี้ แต่วันนั้นพี่น้องอย่าแปลกใจถ้าเกิดมีรถนำมานะ แต่วันนี้มันไม่กล้ามาหรอก มันกลัว ตำรวจต้องเห็นใจ ระดับผู้บัญชาการก็มี2 คะแนนผัวเมีย ระดับผู้การก็มี2 คนผัวเมีย แต่ ระดับชั้นประทวน ระดับนายตำรวจคนหนึ่ง ที่เตะระเบิด แล้วขาขาด เมื่อกี้ผมเจอภรรยาครับ ผมก็โทรศัพท์คุย แล้วผมจะไปเยี่ยมครับ ผมถูกฟ้องร้อง ฆ่า4 ศพ ศาลยกฟ้อง แต่ไอ้เต็บ พี่น้องรู้จักไอ้เต็บไหม ไอ้เต็บเนี่ย รู้จักตบมือดังๆดิ ไอ้เต็บเป็นผู้นำกปปส.อภิสิทธิ์คุณเป็นผู้นำฝ่ายค้าน คุณขึ้นไปบนเวทีที่ประท้วงรัฐบาลประชาธิปไตยได้ยังไง ขึ้นไปไม่ว่าเสือกไปกอดกับไอ้เทพกลมดิ๊กเลย ไอ้เทพมันน่ากอดที่ไหน ผมยังน่ากอดกว่า เมื่อวานผมออกมาจากบ้านไปปราศัย เห็นไอ้เทพ นั่งติดป้ายประดมมือแต่เลยยกมือไหว้แล้วมีเบอร์หนึ่งผมนึกในใจเอเทพ ตอนเองยุติบทบาทกปปส.เองไปบวชที่วัดพุทธทาสสุราษฎร์ธานี เองให้สัมภาษณ์พอแล้วครับการเมือง โยมอย่ามาถามอาตมาเลย อาตมาไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น แล้ววันนี้มึงทำอะไร ไอ้เทพเอ้ย ไอ้เทพเอ้ย ไป มหาสารคาม แม่ค้าด่าชิบหายวายวอดกัน ไป
และขอเสียงดังๆตบมือให้กำลังใจกับตัวเองดังๆครับพี่น้องครับ และสุดท้ายขอเสียงดังๆคนรักประชาธิปไตยคนจะไม่เลือกพรรคพลังประชารัฐอยู่ตรงไหนเสียงดังหน่อยเร็ว เสียงดังหน่อยเร็ว ท่านใดสนท่านใดต้องการให้ ไม่เปลี่ยนไม่ผันก็มีแต่เธอ รักเธอทุกวัน เป็นห่วงพวกเราจะค้าขายไม่ดี เงินทองไม่มีก็กู้หนี้ยืมสินทุกของพวกเราคือทุกของแผ่นดิน ไม่มีจะกินแล้วก็จะทำยังไง ผลิตผลของชาวสวนไรนา ไม่มีราคาแถมยังไม่มีที่ขายเพื่อไทยเขามองก็เจ็บปวดหัวใจ จะทำยังไงเพื่อช่วยพี่น้องเราดีเลือกตั้งคราวนี้